ตถาคตเป็นเพียงผู้บอก พระศาสดาบอกไว้เท่านั้น ส่วนเราเป็นผู้เดินทางเอง พระพุทธเจ้าให้แผนที่แล้ว ใครเดินก็เดิน ใครอยากไปอบายอีกรอบก็เอา นะไปทดสอบอีกรอบก็ได้ นะ อ่าใครไม่เชื่อเป็นมิจฉาทิฏฐิ ใครเชื่อเป็นสัมมาทิฏฐิ ใครเชื่อคือศรัทธาพระเจ้าใครไม่เชื่อคือไม่ศรัทธาพระเจ้า นะ อ่า นั้น องค์ธรรมต่างๆพระเจ้าสอนไว้หมด